สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงนะครับผมวันนี้นะครับผมมารีวิวรถ DBL XLT สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเรามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับไปกันเลยครับผม ครับผมเรามาอยู่ในส่วนหน้าตัวรถของ XLT สี่ ประตูออโต้นะครับวันนี้นะครับผมมารีวิวก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับก็ในส่วนของด้านหลังผมนะครับเป็นในส่วนของการแต่งนะครับเป็นชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ เรามาดูในส่วนของราคาตัวรถของ XLT สี่ ประตูเกียร์ออโต้ก่อนนะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับมาด้วยเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้านิวตันเมตรนะครับผมในส่วนของสีตัวรถนะครับมีให้ท่านผู้ชมเลือกทั้งหมดหกสีนะครับสีที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นสีขาวนะครับสีต่อไปนะครับจะเป็นสีดำสีเทาดำสีบรอนซ์เงินสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับถูกโฉลกสีไหนก็เลือกสีนั้นกันไปเลยนะครับผม เรามาดูในส่วนของการตกแต่งของตัวรถ DBL XLT เป็นจุดๆเลยนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะผมมาเลยครับ อย่างแรกนะครับบนฝากระโปรงนะครับก็มีการติดตั้งครับในส่วนเพิ่มเติมเลยนะครับเป็นส่วนของสกู๊ปนะครับเป็นทรงฟิตนะครับเป็นสกู๊ป two-tone นะครับทำเป็นสี two-tone เลยเป็นสีดำด้านตัดกับสีขาวนะครับผมในส่วนโลโก้นะครับเป็นโลโก้ม้ามาสแตงนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับสกู๊ปจะมีขนาดใหญ่นะครับพอๆกับฝากระโปรงเลยนะครับทำให้รถมีมิติใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนงานนะครับเรายิงซิลิโคนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของการติดตั้งนะครับก็เป็น สาม เอ็ม นะครับอย่างดีเลยนะครับผมในส่วนถัดมาเลยนะครับของการตกแต่งนะครับก็จะเป็นส่วนของชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับอย่างแรกเลยครับเป็นกระจังหน้านะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับเป็นกระจังที่เป็นตะแกรงนะครับทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับในส่วนของฟอนต์โลโก้นะครับเป็นฟอนต์ F O R D Ford นะครับทำเป็นสี two-tone เช่นเดียวกันนะครับเป็นสีขาว ตัดกับสีดำด้านนะครับผมในส่วนของตัวไฟนะครับเป็นไฟจิ๋วนะครับมีมาทั้งหมดสามจุดนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวนะครับ ในส่วนถัดมาเลยนะครับด้านล่างลงมาเลยนะครับเป็นในส่วนของ ในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับก็จะทำเป็นสี two-tone เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เลยนะครับทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับในส่วนตรงนี้นะครับชิ้นงานตรงนี้ลูกค้านะครับหรือท่านผู้ชมนะครับสามารถเลือกได้นะครับอยากทำสีอะไรที่ท่านผู้ชมชอบนะครับก็สามารถแจ้งเรามาได้เลยนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับเดิม XLT มีอยู่แล้วนะครับก็แค่ย้ายจากชุดกันชนเดิมมาใส่ในชุดกันชน F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟตัว C นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับของ F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับเป็นเป็นตัว C เล็กนะครับก็เป็นไฟ Daytime ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของถัดมาเลยนะครับเป็นไฟ Mustang นะครับ โคมเดิมนะครับเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับ XLT นะครับเราได้ทำการนะครับอัปเกรดนะครับในส่วนของไฟเข้าไปนะครับ ไฟบาร์นะครับก็เป็นไฟแถบแบบนี้เลยนะครับเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับแล้วก็เป็นไฟ daytime ด้วยเป็นสีเหลืองอำพันแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับสเต็ปไฟสามสเต็ปนะครับเป็นครีบมัสแตงนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับส่วนในไฟลูกแก้วนะครับหรือไฟโปรเจคเตอร์นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับมีทั้งหมดสามสีนะครับสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวนะครับคันนี้เลือกติดตั้งเป็นสีน้ำเงินหรือ blue eye นะครับผมในส่วนของตัว ครอบไฟหน้าก็ติดตั้งเพิ่มเติมมาด้วยนะครับเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านข้างตัวรถครับว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างครับผมมากันเลยครับเรามาอยู่ในส่วนด้านข้างตัวรถนะครับก็เป็นจุดถัดมาเลยนะครับก็เป็นในส่วนของตัว คิ้วล้อนะครับเป็นคิ้วล้อแบบหกนิ้วนะครับติดตั้งแบบไม่มีหมุดนะครับ ก็มาพร้อมกับชุดตัว F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับมาดูชิ้นงานครับกล้องมาใกล้เลยครับงานของเรานะครับติดตั้งอย่างดีนะครับยิงซิลิโคนนะครับก็ในส่วนตรงนี้ได้ไม่มีการเจาะอะไรเพิ่มเติมนะครับ ส่วนตรงหมุดข้างล่างนี่ก็ใช้เป็นจุดเดิมเลยนะครับจุดเดิมเลยนะครับในส่วนของแม็กและยางนะครับยางนะครับเราติดตั้งเป็นยาง Monster นะครับ เอ ที สาม นะครับก็วิ่งในทางฝุ่นก็ดีนะครับหรือว่าทางดำก็เยี่ยมไปเลยนะครับในส่วนของตัวซีรีส์ยางนะครับ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับแม็กคันนี้นะครับเดิมทีเป็นแม็กสิบเจ็ดนะครับเราได้ทำการนะครับ up size ให้มันขึ้นมาอีกนะครับเพื่อให้มันเต็มซุ้มล้อนะครับเป็นแม็กสิบแปดนะครับเป็นลายดอกไม้ยอดฮิตเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนบนด้านบนหลังคาเลยนะครับก็ติดตั้งในส่วนของราวหลังคานะครับเป็น sport bar นะครับสไตล์เดียวกับตัว Wildtrak เลยนะครับเป็นสีดำเงานะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินเราก็มีติดตั้งให้นะครับ request มาได้เลยในส่วนของตัวกันสาดนะครับติดตั้งสี่ประตูเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มนะครับติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับการรับประกันสิบปีเลยนะครับผมเพราะในส่วนของตัวครอบไฟนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับเพราะว่าตัวรถ XLT คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไฟก็จะครอบไฟก็จะเป็นสีดำเงามาอยู่แล้วนะครับพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ครับก็ ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับครอบเข้าไปนะครับเดิมทีเป็นตัวโครเมียมนะครับ ครอบเดิมเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นโลโก้สัญลักษณ์ตัว สองจุดสอง ลิตรนะครับผมหก speed เกียร์ออโต้นะครับ ในส่วนด้านล่างก็เป็นบันไดเดิมอยู่แล้วนะครับของ XLT นะครับก็มีความแข็งแรงและคงทนอยู่แล้วนะครับในส่วนของเบ้ารองมือจับนะครับเราก็ติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะครับกันรอยกันขีดข่วนนะครับและตัวมือจับนี่เป็นสีดำเงามาจากโรงงานเลยนะครับลายสติกเกอร์นะครับคันนี้ติดตั้งแบบเรียบๆหรูๆเลยนะครับจริงๆเรามีสติกเกอร์ให้เลือกเยอะมากเลยนะครับก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับหรือลูกค้านะครับ request เข้ามาอยากได้แบบไหนครับมีเป็นร้อยลายนะครับผมตรงนี้ติดตั้งเป็นลาย Ranger นะครับ แบบเรียบๆหรูๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายรถครับว่ามีการตกแต่งอะไร ก็ในส่วนของตัวที่เห็นเลยเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันนะครับ เราติดตั้งตัวชุดครอบนะครับให้ลูกค้านะครับเกือบทั้งคันอยู่แล้วนะครับก็ในส่วนของตัว roll bar นะครับก็ติดตั้งเป็นของ Outlander นะครับเป็นขายาวนะครับหรือแขนยาวนะครับเป็นสามขานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับไว้ติดตั้งเกี่ยวกับพวกตะแกรงบรรทุกสัมภาระนะครับในอนาคตลูกค้าสามารถไปอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับผมด้านล่างอ่าด้านท้ายเลยนะครับก็จะเป็น โลโก้นะครับ คำว่า Raptor นะครับแล้วก็พร้อมเล็บข่วนแบบนี้นะครับก็เป็นสไตล์หนึ่งของตัว Ranger นะครับเกือบทุกคันก็ลูกค้าจะ request เป็นแบบนี้มาดูท้ายรถเลยนะครับพาท่านผู้ชมมาดูในส่วนของท้ายรถบ้างนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรนะครับผม ด้านท้ายรถนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบไฟท้ายนะครับที่ติดตั้งมาเพื่อกันรอยการกระแทกแล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถด้วยนะครับก็ด้านฝากระบะท้ายนะครับติดตั้งเป็นตัวท้ายดาบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็นเบ้ารองมือจับให้ด้วยนะครับกันรอยการกระแทกเช่นเดียวกันนะครับ มาดูในส่วนของพื้นปูกระบะ liner นะครับก็ติดตั้งเป็นพื้นปูกระบะ liner ของตัว Ford นะครับเข้ามานะครับก็เกือบจะทุกคันเลยนะครับที่เรา ติดตั้งให้กับลูกค้านะครับก็เป็น พื้นปูกระบะของ Ford Ranger นะครับมีความคงทนและแข็งแรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของการบรรทุกนะครับบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันนะครับโดยไม่ต้องเสริมแหนบนะครับพร้อมลุยน้ำได้ถึง แปดสิบเซนติเมตรเลยนะครับผม มาดูในส่วนของด้านท้ายด้านล่างกันบ้างนะครับจริงๆเดิมทีนะครับ XLT นะครับก็จะมีกันชนท้ายมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็พร้อมเซ็นเซอร์ในตัวเลยนะครับตรงนี้เราได้ทำการนะครับเปลี่ยนนะครับตัวกันชนท้ายนะครับให้เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับทั้งชิ้นเลยนะครับก็เป็นแบบแขนโอบนะครับโอบมาด้านข้างด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยรถเข้าไปอีกนะครับแล้วก็สวยงามด้วยนะครับกันชนท้าย Outlander คันนี้นะครับติดตั้งเป็นแบบ ในส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเลยนะครับมีหัวบอลด้วยนะครับไว้ลากจูงนะครับในส่วนของตัวห่วงก็ติดตั้งนะครับเป็นห่วงโอเมก้าสีแดงนะครับไว้ลากจูงได้เช่นเดียวกันนะครับพร้อมในตัวไฟถอยหลังนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเพื่อความสว่างนะครับเวลาถอยรถอุบัติเหตุได้มากขึ้นเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว เซ็นเซอร์นะครับเราได้ทำการย้ายจากจุดชุดเดิมนะครับมาชุดกันชนเดิมนะครับมาใส่อยู่ในชุดกันชนของตัว Outlander เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็พร้อมกับไฟสองป้ายนะครับในส่วนนี้ในส่วนของ XLT นะครับคันนี้เดิมทีนะครับตัวกล้องถอยหลังจะไม่มีนะครับ ก็เราได้ทำการนะครับอัปเดตให้กับรถคันนี้นะครับลูกค้า request มานะครับก็ติดตั้งเป็นกล้องโลโก้นะครับอยู่ในโลโก้เลยนะครับเป็นกล้องถอยหลังนะครับก็มันจะโชว์ในหน้าจอเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถนะครับว่ามีการติดตั้งอะไรบ้างครับไปเลยครับส่วนภายในตัวรถของ XLT Auto หก Speed นะครับคันนี้นะครับก็ในส่วนภายในตัวรถเลยก็จะเป็นในส่วนของเบาะนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังที่ติดตั้งจากโรงงานมาเลยนะครับ ทำให้มีความหรูหรามากยิ่งขึ้นเลยนะครับก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับแบบ แปด นิ้วนะครับรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับในส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับปุ่มการทำงานนะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับจะควบคุมเกี่ยวกับตัวหน้าจอนะครับ ทางด้านขวานะครับจะควบคุมเกี่ยวกับเรือนไมล์นะครับในส่วนคันนี้นะครับที่ผมบอกนะครับตั้งแต่ด้านท้ายรถนะครับว่ามีกล้อง โชว์ถอยหลังด้วยนะครับก็คือติดตั้งเข้าไปตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็ในส่วนที่ผมแจ้งไว้ตั้งแต่ด้านท้ายรถนะครับก็จะเป็นกล้องถอยหลังประมาณนี้นะครับมีเส้นนะครับบอกนะครับกะระยะให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกุญแจนะครับของ XLT นะครับให้เป็นกุญแจรีโมททั้งสองดอกเลย ในส่วนของพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันของตัวรถ XLT นะครับก็จะมีเพิ่มเติมมาในส่วนของตัวอะไรรู้ไหมครับ Cruise Control ครับตัวล็อกความเร็วนะครับในเวลาที่เราขับขี่ทางไกลๆนะครับก็สามารถ ล็อกความเร็วได้เช่นเดียวกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม นอกจากนั้นนะครับความปลอดภัยนะครับของรถคันนี้ที่เสริมมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คือระบบกันรถพลิกคว่ำนะครับเป็นระบบลอมนะครับมาพร้อมกับ อี เอส พี นะครับป้องกันเสถียรภาพการทรงตัวนะครับมันจะทำงานร่วมกันนะครับทำให้รถมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาขับขี่ทางไกลๆนะครับผม ครับผมจากการรีวิวนะครับรถรุ่น XLT สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับที่แต่งและแปลงหน้าเป็น F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับหวังว่านะครับท่านผู้ชมนะครับจะชอบในการตกแต่งแบบนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับในการตกแต่งแบบนี้นะครับก็สามารถนะครับทักมาใต้โพสต์ของคลิป YouTube คลิปนี้ได้เลยนะครับก็จะตอบทุกคำถามเลยนะครับในส่วนของแคมเปญและโปรโมชั่นนะครับก็สามารถทักเข้ามา ทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยก็โทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับในส่วนแคมเปญโปรโมชั่นโดยตรงนะครับ ใจร้อนนะครับก็สามารถโทรได้เลยนะครับก็เบอร์ที่เบอร์จะลงไว้ด้านล่างเลยครับเบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ นะครับในส่วนของเพจ Facebook นะครับ Ford ป้ายแดงโปรแรง by เอ็น เค นะครับลูกค้าสามารถเข้าไปกดติดตามดูแคมเปญได้ทุกเดือนเลยนะครับผมจะลงแคมเปญและโปรโมชั่นเอาไว้นะครับก็จะมีแคมเปญดีๆนะครับไว้รองรับการใช้งานของลูกค้านะครับให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์อยู่แล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจะลากันไปนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับคลิปนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆที่ผมตั้งใจนำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม